เชียร์เชียร์
จ๋าพ่อ
ทำอะไรลูก
ซักผ้ามั้งพ่อ
เฮ้ย
ไอ้เพชรไอ้เพชร
ไม่ใช่ล่ะ
แมลงนี่จะนอนนอกเด้อ
อ้าวเป็นยังไงคือต้องนอนเนาะ
หญิงไปหาหมอมานี่หญิงปวดแขวนี่ หมอบอกว่าให้งดรับประทานของแข็งก่อนช่วงนี้ว่าซั่น
อ้าวแล้วมันเกี่ยวยังกับไอ้
เออเกี่ยวกับเกี่ยวน่ะ
ช่างว่ะ
พ่อพ่อพ่อ
อะไรไม่ชา
หนูอยากรู้
อยากรู้เรื่องอะไร
วันพ่อก็ต้องไหว้พ่อ
เออก็ทำไม
วันแม่ก็ต้องไหว้แม่
อ้าวก็ถูกต้องแล้วทำไม
อ่ะแล้ววันเด็กล่ะพ่อกับแม่ทำไมไม่ไหว้หนูบ้างล่ะ
เอา
<laughs> ไปเถอะล่ะเจ้าไปหาน้องใหม่มา
โอ้ย คำสิบอกครับ
ไอ้เพชรไอ้เพชร
ไม่ไงล่ะ
ไปล้างถ้วยแน่น่ะ
โอ้ยไปล้างกันไหนต้องกูบอกลูกด้วยนี่
บอกแล้วมันบ่ไปไหม
อ๋อแล้วถ้าไอ้ว่าไปเลยชนะ
จะบ่ไป
เออ
นอนนอกแล้ว
นอนนอก
แมน
โอ้ย เอาเงินมาเดี๋ยวไปซื้อน้ำยาล้างจานนะสั้นเลย
เก่งคัก
ผู้ใดกระโพด ผู้ใดกระโพดปลาเป็ดขี้เตอติดกระแส อุ้ยจักสิโพดอีหยังพี่ ขี้เอเตอร์ติดหนี่ ยังบ่ปากเลย อุ้ย เฮ้ยมาทันแล้วเดี๋ยวดิ
ไว้ไอ้สิแล้วไว้คือเจ้า ไอ้วิทย์
มียัง
หน้าผากเจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เห็นเครือกล้วยปะ
เห็น
นั่นละกูบ่เห็น
พ่อพ่อพ่อ
มียังอีกล่ะใบชา
ปลาอะไรอยู่บนบกได้เป็นปี
ปลาอะไรอยู่บนบกได้เป็นปี
ใช่พ่อ
มันบ่มีดอก มันขึ้นมาจากน้ำแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว
มีสิ
อยู่ไสด้วยนี่
นี่ไง
ยังอ่ะ
ปลากระป๋อง
โอ้ย มันคำสว
พ่อพ่อพ่อ
อะไรใบชา
ปลาอะไรไม่มีหัวไม่มีหาง
ปลาอะไรไม่มีหัวไม่มีหาง บ่มีดอกปลายังจะบ่มีหัวมีหางเลยนี่
มีสิพ่อ
ปลายัง
นี่ไงอยู่ในมือหนู
นี่ยังล่ะ
ปลากระป๋อง
โว้ย เบิดคำสิเว้า ไม่ยังนะ ไอ้วิทยานเมียโอ้ยบ่เคยได้ยานเด้อ
พ่อแม่มา
โอ้ยอย่ามาตัวหลาย
ไอ้วิทย์ เฮ็ดหยังเลยนี่
ซ่อมรถ
ซ่อมรถ
แม่น
นั่นถอดหัว มันนี่ถอดล้อ
แม่น
ขี่ได้บ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยแล้วแต่แล้ว
โอ้ง่ายโพดสร้างใหญ่
ยิง
มันยัง
ใส่ตัวฝนเทียม โอ้ยฝนแท้ตัวนี้